เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ ตั้งความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนแล้วก็ให้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สำรวจใจของเราแล้วหรือยัง เราได้ได้ได้วิเคราะห์ใจ รู้ลักษณะของใจของเราแล้วหรือยัง ทำความเข้าใจ ให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงแล้วหรือยัง ถ้ายังก็พยายามเริ่มเสียนั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องประนมมือ ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ สักสองสามเที่ยวความ กายของเราก็สบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็สงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ นั่นแหละเขาเรียกว่าสติรู้กาย ทำอย่างไรเราถึงให้รู้ให้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ แล้วก็รู้จักเอาไปใช้ รู้เท่าทันใจ รู้ลักษณะของใจ ใจที่ปกติเป็นอย่างไร ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร ความคิดที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจ ซึ่งมีกันทุกคน ซึ่งเรียกว่าอาการของใจ หรือว่าขันธ์ห้า วิญญาณในขันธ์ห้าเป็นลักษณะอย่างไร เราต้องเจริญสติสร้างความรู้ตัวให้รู้เท่าทัน มันสังเกต มันวิเคราะห์ มันสำรวจ มันพิจารณา ทั้งทางด้านรูปธรรม ทั้งทางด้านนามธรรม ถ้าเราเกียจคร้านยากที่จะเข้าใจ เราต้องเป็นบุคคลที่ขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศเลยทีเดียว ทำความเข้าใจขัดเกลากิเลสออกจากจิตจากใจของเรา เป็นบุคคลที่ ฝักใฝ่สนใจ อยู่คนเดียวเราก็วิเคราะห์เรา อยู่หลายคนเราก็วิเคราะห์เรา ทุกคนปรารถนาที่จะหาทางดับทุกข์ ทุกคนปรารถนาที่จะหาทางหลุดพ้น แต่การดำเนินวิธีแนวทาง ไม่ค่อยจะสนใจกัน มีแต่แต่ไปนึกเอาไปคิดเอา เอาแต่แต่คุยกัน แทนที่จะสร้างความขยันหมั่นเพียร รู้จักขัดเกลา รู้จักละกิเลส ขวนขวายฝักใฝ่ ลักษณะของใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างไร ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร กายวิเวกเป็นอย่างไร ใจวิเวกเป็นอย่างไร สติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเราสร้างขึ้นมาแล้วประคับประคองให้ต่อเนื่อง เอาไปใช้การใช้งานได้แล้วหรือยัง ทั้งที่ใจก็เป็นบุญนั่นแหละ แต่เป็นบุญที่ยังยังหลงอยู่ ใจยังคว่ำอยู่ ความเห็นยังไม่ถูกต้อง ความเห็นถูกต้องคือใจต้องคลายออกจากขันธ์ห้า ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม ภาษาธรรมท่านเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูก พอเห็นถูกแล้วก็ สติตามทำความเข้าใจเห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเขาเกิดอย่างไรทำไมใจถึงหลงจนเกิดอัตตาตัวตน ใจเกิดกิเลสกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไร กิเลสเกิดขึ้นที่กายหรือว่าเกิดขึ้นที่ใจ ทำไมใจถึงมาสร้างภพสร้างชาติ ภพของมนุษย์นี้เป็นอย่างไร คำว่าภพเป็นลักษณะอย่างไรคือความ ยึดมั่นถือมั่น ความยึดมั่นถือมั่นถ้าคลายออกเราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์เข้าใจคำว่าอัตตาเป็นลักษณะอย่างนี้ อนัตตาเป็นลักษณะอย่างนี้ศีลเป็นลักษณะอย่างนี้ความปกติ ความหมายของคำว่าศีลความหมายของคำว่าสมาธิ สมาธิที่เกิดจากการข่มเอาไว้หรือสมาธิที่ปราศจากกิเลสปราศจากการเกิด สมาธิด้วยปัญญาแยกแยะทำความเข้าใจรู้แจ้งเห็นจริง แล้วก็ค่อยละ ให้ได้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย สักวันหนึ่งเราก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางกัน ไม่ใช่ว่าไปปฏิบัติธรรมที่โน่นปฏิบัติธรรมที่นี่สติยังไม่เข้าใจเลย สติยังไม่สร้างให้ต่อเนื่องเลย ไปปฏิบัติธรรมที่โน่นก็วุ่นวายที่นี่ก็วุ่นวายเข้ามาวัดก็ว่าคนเยอะ วุ่นวาย เข้ามาวัดก็พาทำโน่นทำนี่ไม่ใช่การปฏิบัติ การทำความเข้าใจต้องเข้าใจทั้งสมมุติวิมุตติเพียงแค่สมมุติก็ขยันหมั่นเพียรทำหน้าที่ของเราให้ดีทำหน้าที่ของเราให้ถูกละความเกียจคร้านสร้างความขยันหมั่นเพียร คนเราอาศัยอยู่เนื่องด้วยปัจจัยสี่ ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอนที่อยู่ที่กิน ยารักษาโรค เราก็ต้องทำความเข้าใจไม่ใช่ปฏิไปปฏิบัติธรรมที่โน่นที่นี่ มาปฏิบัติธรรมที่วัดแม้แต่แต่ถ้วยชามก็ยังไม่รู้จักล้าง จะเอาตั้งแต่ปฏิบัติธรรมกินเป็นแต่ล้างไม่เป็น เอาไปกองเอาไว้ให้คนอื่นเขาล้าง ไอ้เพียงแค่สมมติแค่นี้ยังทำไม่ได้มันจะไปได้อะไรล่ะมันจะไปรู้อะไรล่ะ ที่พักที่อาศัยก็ยังไม่รู้จัก ดูแลรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ในระดับของสมมุติเราก็ต้องทำให้ดีไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน ที่ทำการทำงานหรือว่าอยู่ที่ไหน ถ้าเรามีความขยันหมั่นเพียรอยู่ที่ไหนก็จะถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วได้ไวขยันหมั่นเพียรในการขัดเกลาในการละกิเลสในการทำความเข้าใจ สิ่งที่ไม่มีเราพยายามสร้างให้มีให้เกิดขึ้น มีความเสียสละอย่างยิ่งยวด เสียสละจากโน่นจากภายในโน่น จนใจคลายออกจากความคิดตามดูรู้เห็น จนเกิดความเบื่อหน่ายในความคิดในอารมณ์ รู้เข้าใจในส่วนรูปส่วนนาม เราก็ต้องพยายามเอานะไม่เหลือวิสัยโลกไม่ว่าพระว่าโยมว่าชีพยายามขยันหมั่นเพียร ยังสมมุติของเราให้เต็มเปี่ยมแล้วก็ถึงวิมุตติหลุดพ้น ถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นของใจของเราสักวันหนึ่งเราคงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกันสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจน เพียงแค่การหายใจเข้าออกซึ่งมีกันทุกคนก็ขาดการสังเกตขาดการวิเคราะห์ ขาดการสร้างความรู้ตัวจะเอาตั้งแต่ความคิดเก่าปัญญาเก่าของเก่าอันนั้นเขาปกปิดตัวเขาไว้หมดแล้วแหละ เรามาสร้างผู้รู้ตัวใหม่เข้าไปวิเคราะห์อบรม บ่มนิสัย มองชี้เหตุชี้ผลให้ใจของเรามองเห็นความเป็นจริงได้นั่นแหละเขาถึงจะยอมปล่อยยอมวางได้อ่าสร้างความรู้ตัวให้ชัดเจนกันนะ อ่าพากันไหว้พระพร้อมๆกันขอพากันไปศึกษาทำความเข้าใจกันเอานะ